ครับก็ขณะนี้ก็เป็นเวลา 06.00 น.นะครับโอ้ยนะครับพี่น้องนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับพี่น้องนะครับบรรยากาศวันนี้ผมจะมาถ่ายเป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่นะครับของจังหวัดแพร่นะครับ โอ้ยนะครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับเห็นไหมครับเห็นหมอกไหมพี่น้อง หมอกขาวๆอยู่ตรงนู้นไม่ใช่ควันไฟนะพี่น้องนะหมอกครับหมอกตกครับ ตกเยอะเลยพี่น้องนะ เดี๋ยวผมก็จะเดินไปดูนาของผมนะครับอันนี้เป็นนาผมนะ <laughs> ผมจะพามาเอาบรรยากาศที่ดีๆมาให้พี่ป้าน้าอาได้ดูกันเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ที่จังหวัดแพร่นะครับที่จังหวัดแพร่ว่าเขาทำอะไรกันนะ ผมนี่เป็นคนไม่เครียดนะพี่น้องนะเป็นคนมีแต่อารมณ์ขันนะครับผมก็จะมาถ่าย ดูให้พี่ป้าน้าอาได้ดูนะครับ บรรยากาศบางท่านก็จะอยู่ต่างประเทศก็ไม่มีโอกาสสัมผัส บรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมฮะพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นกระต๊อบนะกระต๊อบนะครับ กระท่อมชาวนานะครับเนี่ย หลังคามุงสังกะสีนะครับ นี่นะให้แม้อันนี้ก็จะเป็นเหมืองนะครับที่เขาปล่อยน้ำเข้านามานะครับเนี่ย ข้างใต้ก็จะเป็นน้ำก็จะไหล เข้านาเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเดินพาไปเดินดูนะครับ ทุ่งนานะครับ ขออนุญาตกล้องอาจจะดิ้นหน่อยนะครับนี่แหละครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นข้าวดอนะพี่น้องนะข้าวดอครับนี่นะครับเหมือนข้าวควายเขียวนะฮะเนี่ยดูมือผมนะครับโอ้ยน่ารักเนาะ ครับ เนี่ยโอ้ยมือก็หล่อนะอนุรักษ์นะ นั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นข้าวน่าจะเป็นข้าวกข72หรือเปล่านะเป็นข้าวดอนะพี่น้องนะครับเนี่ย น้ำตาลน้อยนะครับ ท่านที่อาจจะอยู่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็ดีนะครับอยู่ต่างประเทศเนาะ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาดูก็ดูในคลิปของอนุรักษ์ 007 Channel นี่แหละครับเป็นช่องของ YouTube ของผมนะครับ เช้านี้นะครับที่แพร่นะ บรรยากาศที่สุดสวยนะครับนี่นะฮะ สวยงามตะการตานะพี่น้องนะครับ เหนื่อยมาทำนาเหนื่อยมาก็มาพักอยู่ที่กระท่อมนี่แหละครับ นะ นี่นะฮะ เหนื่อยมาก็จะนี่แหละครับ มาพักอยู่นี่มาทานข้าวกับแฟนนะ ก็คุยกันตาม ไปตามภาษาคนบ้านนอกนะพี่น้องนะ บางท่านก็อาจจะมีแฟนสวยๆนะครับนะก็มาเกี่ยวก้อยกันเดินตามคันนาเนี่ยแหละครับนะพี่น้อง นะ ข้าวใหม่ปลามันเนาะ รักแรกแล้วครับน้ำต้มผักก็ยังว่าหวานว่าสั่น <laughs> นี่เห็นไหมฮะรวงข้าวนะครับพี่น้องนะ อีกไม่กี่ วันก็จะได้เกี่ยวแล้วนะฮะสมัยที่ผมเป็นเด็กนะพี่น้องโอ้ยนะ ผมนี่กับคุณพ่อนี่ทำเหลือเกินทำไร่ทำนานี่นะ ทำจน อะไรอะ จนร่ำจนรวยว่างั้นเถอะเอา <laughs> นี่นะครับข้าวรวงข้าวควายเคียวละนะครับ อีกประมาณสัก ครึ่งเดือนนะก็จะได้เกี่ยวแล้วพี่น้องแต่สมัยนี้เขาจะตัดนะครับเขาจะดูดนะครับขออภัยนะครับเขาจะดูดข้าวนะครับ พอมีรถดูดข้าวเสร็จแล้วก็จะเอาใส่รถบรรทุกนะครับก็จะปล่อยลงรถบรรทุกแล้วก็จะเอาไปขายนะพี่น้องนะครับ สมัยนี้นี่เคียวนี่จะขายยากนะครับพี่น้องนะ เมื่อก่อนนี่ตามตลาดนี่ก็จะมีเคียวขายนะ ขายให้กับคนที่เขามีอาชีพรับจ้างเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ ก็เป็นไปตามสมัยเขานะพี่น้องนะครับ เขาก็จะ มา ใช้รถดูดเอานะครับนะ ถ้าจ้างเขาเกี่ยวก็สมัยนี้ก็ คือค่าอะไรอะ ต้นทุนมันสูงอย่างเงี้ยเขาก็จะหลีกเลี่ยงกันนะครับนะเขาก็จะหลีกเลี่ยงเอาใช้ต้นทุนต่ำๆนะ แล้วยิ่งข้าวไทยเนี่ยนะ รับซื้อนี่มันถูกนะครับราคาถูกถูกนะพี่น้องนะ ซื้อแต่ละปีนี่ผมยอมนะยอมใจคนซื้อเนี่ยนะ รัฐบาลก็ประกันราคาข้าวเท่านั้นเท่านี้นะครับ ตั้งแต่ผมเด็กๆมาแล้วนะครับราคาข้าวแล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลไม่ห่างไกลกันนะครับนะ นี่นะครับผมจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วผมจะมาพูดถึงบรรยากาศยามเช้าของผมดีกว่านะครับอุ้ยนะพี่น้องนะครับ คิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กๆเนาะ ครับนี่แหละครับ เนี่ยทุ่งนานะครับสวยงามตะการตานะพี่น้องนะ ครับชีวิตอยู่กับท้องไร่ท้องนาเนี่ยมันสบายใจนะพี่น้องนะอย่าไปเครียดนะครับ ใช้ชีวิต อยู่อย่างนี้แหละครับสบายใจดีนะครับ เนี่ยนะสูดอากาศเข้าไปนะครับเต็มปอดนะ จิตใจของเราจะได้เบิกบานนะครับก็อยู่แบบนี้แหละครับนะ การใช้ชีวิตอยู่แบบนี้อายุจะยืนนะพี่น้องนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ คนเรานะครับตายไปก็ไม่มีอะไรเอาอะไรไปได้มากมายหรอกครับพี่น้องนะครับก็คิดถึงคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ บางท่านก็อาจจะมีแฟนเป็นฝรั่งนะเป็นคนต่างชาตินะครับเขาก็อยากจะดูบรรยากาศแบบนี้นะพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นรวงข้าวนะพี่น้องนะโอ้สวยเนาะ นี่แหละครับ นี่แหละโอ้ยเหมือนข้าวคอยเคียวอย่างเขาว่านะเนาะ นะครับพี่น้อง นะ นี่นะครับ บรรยากาศ ปลายฝนต้นหนาวของจังหวัดแพร่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะพี่น้องนะ วันนี้หมอกตกเยอะนะพี่น้องหมอกจะตกเยอะนะครับ แล้วฝนก็จะเริ่มห่างหายไปนะครับ ฝนก็จะเริ่มห่างหายไปแล้วนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวก็มาดูสระน้ำนะครับ สระเลี้ยงปลานะ ตอนนี้ก็จะมีปลา ที่ปล่อยลงเลี้ยงก็จะมีเป็นปลา นี่นะฮะ ปลาทับทิมนะพี่น้องเห็นเหลืองๆไหมเห็นสีส้มๆไหม นะครับตัวสีส้มๆตรงโน้นนะครับเดี๋ยวจะขยายเข้ามาใกล้ๆนะครับนี่ฮะ ขยายภาพมาเข้ามาใกล้ๆแล้วนะฮะ ก็จะเป็นปลาทับทิมนะครับเนาะก็ใช้เวลาไปประมาณสัก 7-8 เดือนนึกเขาจับได้แล้วนะ เนื้อปลาก็จะอร่อยนะพี่น้องนะปลาทับทิมนี่อร่อยนะครับเอามานึ่งกินนะ นึ่งนี่อร่อยอร่อยนะครับแล้วก็จะมีปลาบึกนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวดูนะฮะว่าปลาบึกมันจะออกนะ ปลาบึกปลา ที่ปล่อยลงนะครับ นี่ก็จะมีปลานิลด้วยนะครับปลานิลปลาทับทิม ปลายี่สกนะครับ ตอนเช้ามาก็จะขึ้น มาเล่นแถวนี้นะครับ เห็นไหมฮะลุกจุบจับกันเยอะนะ ตอนเย็นก็จะเอาปุ๋ยขออภัยนะครับอาหารนะครับ <laughs> ไม่ใช่ปุ๋ย เอาอาหารนะครับก็ให้เขากินนะครับ ก็อยู่ตามธรรมชาติอย่างนี้แหละครับพี่น้องนะ จิตใจมันจะได้แจ่มใสยิ้มแย้มไปนะพี่น้องนะอายุมันจะได้ยืนหมื่นปีใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ต้องอยู่นานถึงขนาดนั้นเราอนุรักษ์นะ จะเป็นนานถึงหมื่นปีนะครับเอ๊ะเมื่อกี้มีปลาบึกมันออกนะเห็นไม่เห็นมันได้ยินเสียงผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่น้อง นะครับมันกลัวเสียงผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เงียบไปละนะเมื่อกี้ขึ้นมาออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยมีตัวหนึ่งก็ ประมาณ 5-6 โลเนี่ยพี่น้องนะปลาบึกนะครับ เนี่ยเป็นสระเล็กๆแต่ว่าลึกนะครับความลึกนี่3ท่วมนะครับท่วมคนเนี่ยนะ3ท่วมอย่าไปเผลอเมาแล้วกัน ตกลงไปโดยเด็ดขาดนะครับ แล้ว ถ้าไม่มีใครเห็นก็จะลอยอ่องป้องขึ้นอืดขึ้นมานะครับระวังนะพวกขี้เหล้าเมายาทั้งหลายจะไปใกล้สระว่ายน้ำนะพี่น้องนะ ตรงนี้แหละฮะเนี่ยปลาทับทิมนะกำลังเล็กอยู่นะครับ เพิ่งปล่อยได้ประมาณเดือนกว่านี่แหละครับนี่ก็ปลานิลเนาะ ปลานิลที่องค์พระบาทสมเด็จ พระองค์ท่านเมื่อก่อนนี่ปลานิลนี่ในประเทศไทยไม่มีนะพี่น้องนะ ครับก็หลังจากที่พระองค์ท่านนะครับรัชกาลที่9เนาะพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยท่านได้ เสด็จไป ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ได้นำพันธุ์ปลานิลมาให้กรมประมงเนี่ยได้มา อะไร เข้ามา ผสมพันธุ์หรืออะไรอะนะขยายพันธุ์นะขยายพันธุ์แล้วก็เอาไปแจกให้กับ ชาวบ้านนะครับปล่อยลงแม่น้ำไปบ้างเอาไปแจกให้ไปขายบ้างนะครับ แล้วก็แพร่พันธุ์มาจนถึงขนาดนี้นะพี่น้องนะครับ เนี่ยก็พระองค์ท่านก็ทรงเป็นห่วงประชาชนของท่านนะเนาะครับ นั่นแหละครับ นี่นะครับความเป็นไปเป็นมาของปลานิลนะครับเมื่อก่อนบ้านเมืองเราไม่มีหรอกครับอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียอย่างเดียวนะครับ พระองค์ท่านก็เป็นทรง เป็นห่วงประชาชนนะครับไฟฟ้าประชาชนเนาะ กลัวประชาชนของท่านพระองค์ท่านจะลำบากเดือดร้อนนะครับอดอยากนะ ก็เลยหาหนทางหาวิธี นะครับที่จะให้กรมประมงเนี่ยนะขยายพันธุ์นะครับพันธุ์ปลาแล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะครับ แจกจ่ายให้กับประชาชนเอาไปทำธุรกิจนะครับ ธุรกิจ ครอบครัว นะ ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจอาจจะเป็น ขายตามตลาดนะ แล้วก็เอามาปล่อยสระลงอย่างเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ไปซื้อมาที่กรมประมงนะก็มาปล่อยตัวละบาทละบาทละบาทเอามาปล่อยนี่ก็เป็นสวนพริกนะพี่น้องนะสวนพริกนะครับเดี๋ยวนี้พริกแด้นะ พริกแด้ขี้หนูอ่ะนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเจริญวัยอยู่นะครับเนี่ยกำลัง <laughs> เร่งปุ๋ยนะครับเร่งปุ๋ยได้ไปครั้งนึงละนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อน้ำนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสายยาง นี่นะนี่ ใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับ ไม่ต้องไปเดือดร้อนเปิด นะสูบน้ำจากสระน้ำขึ้นมาแล้วก็ปล่อยน้ำลงนะครับสปริงเกอร์เขาก็จะทำงานของเขานะครับ เราประหยัดแรงงานประหยัด พลังงานของเรานะครับ เหนื่อยนะครับพี่น้องนะปลูกพริกเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ ปีที่แล้วนี่กิโลละ30 บาทนะครับนะ35 บาทอย่างเงี้ย ใหม่ๆก็50-60อยู่นะครับแต่เดี๋ยวนี้ นะ นี่ก็เริ่มปลูกนะพี่น้องนะเริ่มต้นใหม่ครับ บางท่านก็ปลูกไปก็ถูกน้ำท่วมแม่น้ำยมท่วมไปก็มีนะครับ พัดเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดสปริงเกอร์เป็นอะไรของชาวบ้านเนี่ยพัดหายไปกับแม่น้ำยมเลยนะครับปีนี้นะน้ำท่วมเยอะนะครับนะ น้ำท่วมเยอะมากนะครับเนี่ยเป็นสวนพริกนะครับ ประมาณงานหนึ่งเนาะงานหนึ่งนะครับหนึ่งงาน ก็หมดทุนไปเยอะนะ เป็นหมื่นแล้วนะเนี่ยแค่นี้นะ อันนี้ก็เป็นผ้าเขาป้องกันหญ้าวัชพืชนะครับ นะ อันนี้ก็เร่งปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะเร่งปุ๋ยไปครั้งหนึ่งแล้วพี่น้องนะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะเป็นทุเรียน ก็เอามาปลูกนะครับเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้กินกันวันหน้าเนาะ ก็ไปอย่างนั้นแหละครับแล้ว เกิดมาเป็น ลูกชาวไร่ชาวนานะครับนะ ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แหละครับ นี่แหละครับ ใช้ชีวิตอยู่แบบ ชนบทนะครับบ้านนอกคอกนาของเราเนาะ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นกระท่อมน้อยคอยรักนะครับกระท่อมน้อยคอยรัก <laughs> กระท่อมน้อยคอยรักเนี่ย เพดานสวยเนาะ นะฮะ นี่ก็อยู่กันไปนะครับนี่แหละฮะ นี่นะ ตอนเช้าก็ตื่นมาก็มาดูปลาเห็นไหมก็ตรงโน้นนะครับ นั่นนะครับปลาบึก โผล่มาแล้วนะครับนั่นๆๆพี่น้องเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับเขาขึ้นมาเล่นน้ำแบบพี่น้องนะ ตรงโน้นโอ้โหหลายตัวนะ น้ำลายไหลนะครับ ตรงโน้นแหละครับขึ้นมาแล้วครับ น้ำลายไหลน้ำลายไหลนะครับ นั่นแหละครับชีวิต นะครับเกิดมาต้องมนุษย์นะครับก็ต้องแสวงหาบ้างนะครับธรรมชาติเนาะของคู่กันนะครับพี่น้อง เห็นไหมฮะปลาบึกกำลังโอ้ปลาบึกออกเยอะเลยพี่น้องนะ ตัวละ5 โล 10 โลก็มีนะครับพี่น้องนะเห็นว่าเป็นสระเล็กๆอย่างนี้นะครับ นะ แต่ความลึกนี่3 เท่าตัว นะครับจะไปเผลอก็แล้วลงไปให้นะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศยามเช้าเนาะที่แพร่นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่ป้าน้าอานะครับ ก็ ขอกราบสวัสดีครับ